EIS Studio ยินดีต้อนรับเข้าสู่ หลอนไทยแลนด์ เมื่อห้าสิบปีก่อน แถวคลองแสนแสบไม่ว่าจะเป็นมีนบุรีหนองจอก ยังเป็นเรือกสวนไร่นาค่อนข้างเปล่าเปลี่ยว ใครที่นั่งเรือผ่านไปมาจะรู้สึกเยือกเย็น ต้นไม้ใหญ่ทะมึนสองฟากฝั่ง ท้องฟ้าสีหมากสุกสะท้อนเงาในน้ำเงียบสงบ คุ้งตะเคียน ชบาสาวงามประจำหมู่บ้านเป็นที่หมายปองของหนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่ โดยเฉพาะไอ้เถิดนักเลงหัวไม้ประจำหมู่บ้าน ซึ่งมีกำนันเที่ยงผู้เป็นพ่อคอยให้ท้ายอยู่ตลอดเวลา จึงทำให้มันไม่เกรงกลัวใครหน้าไหนทั้งนั้น แม้กระทั่งเจ้าหน้าที่บ้านเมืองก็ไม่อยากจะเข้าไปยุ่ง แต่ชบาก็มีหนุ่มที่รักใคร่ชอบพอในใจอยู่แล้วคือเจ้าเอก ลูกชายยายเอิบซึ่งมีฐานะค่อนข้างยากจน ป้าสร้อยแม่ของชบาก็รู้สึกไม่ชอบเจ้าเอกเป็นอย่างมากเพราะเห็นว่าเป็นคนที่มีฐานะยากจนจึงพยายามหาทางกีดกันไม่ให้ทั้งสองได้คบกัน ที่บ้านของกำนันเที่ยง พ่อไปขอชบาให้ผมหน่อยนะพ่อนะผมกลัวไอ้เอกมันคาบไปแดกซะก่อนเอ็งแน่ใจหรือว่าเขาจะไม่ปฏิเสธเอง เดี๋ยวก็ทำให้กูหน้าแตกอับอายขายขี้หน้ากันพอดี กูเป็นถึงกำนันเชียวนะเว้ย โอ้พ่อเราก็เอาเงินฟาดหัวเลยสิยิ่งป้าสร้อยแกเป็นคนขี้งกอยู่ด้วยขี้ค้านจะรีบตะครุบเลยล่ะ ถ้าแม่เอาลูกไม่เอามันก็ยากอยู่นะโว้ยเออน่าพ่อไม่ลองก็ไม่รู้นะพ่อนะ เอองั้นกูจะไปสู่ขอให้มึงนี่มันจริงๆเลยนะ กำนันจึงเดินทางไปสู่ขอชบาให้ลูกชาย
ดิฉันน่ะไม่ขัดข้องหรอกพ่อกำนัน ต้องขอขอบใจพ่อกำนันที่เมตตามาสู่ขอชบาไปเป็นลูกสะใภ้
สินสอดเท่าไหร่ก็ให้แม่สร้อยบอกมาได้เลยนะฉันยินดีให้ตามที่แม่สร้อยขอมา ไม่ต่อเลยแม้แต่สตางค์แดงเดียวเลยจ้า
โอ้ย คนกันเอง ไม่เป็นไรหรอกจ้า
การสู่ขอเป็นไปได้ด้วยดีได้ฤกษ์งามยามดีงานแต่งจะมีขึ้นในอีกไม่กี่วันข้างหน้า เอกพอรู้ข่าวว่าชบาจะแต่งงานกับไอ้เทิดก็เสียใจเป็นอย่างมากจนเป็นบ้าเดินพูดคนเดียวตามถนน ส่วนชบาหลังจากถูกบังคับให้แต่งงานกับคนที่ไม่ได้รัก ก็เกิดเสียใจเป็นอย่างมาก จนในที่สุดก็หาทางออกโดยการแขวนคอตายใต้ต้นตะเคียนข้างคลอง งานศพชบาถูกจัดขึ้นอย่างเรียบง่าย
โธ่เอ้ยชบา เอ็งไม่น่ามาคิดสั้นเลย แม่ผิดเองแท้ๆที่ไปบังคับเอ็ง
คืนหนึ่ง เทิดกับลูกสมุนหลังจากตั้งวงกินเหล้า ขณะเดินทางกลับบ้าน เฮ้ยไอ้ชัยกูว่าคืนนี้หมามันหอนแปลกๆยังไงเว้ย หมามันคงติดสัตว์กันนะพี่ กูขอให้มันเป็นอย่างนั้นจริงๆเถอะวะ เฮ้ยผู้หญิงที่ไหนมายืนอยู่ใต้ต้นไม้น่ะ เข้าไปถามเลยพี่เผื่อฟุก <laughs> น้องสาวทำไมมายืนอยู่คนเดียวมืดๆค่ำๆล่ะจ๊ะ
ฉันกลับบ้านไม่ถูก
บ้านน้องสาวอยู่แถวไหนล่ะจ๊ะเดี๋ยวพวกพี่จะตามไปส่ง
พี่เชิดจำฉันไม่ได้เหรอจ๊ะ อยากได้ฉันเป็นเมียมากไม่ใช่เหรอ
ชบา ชบาตายไปแล้วไม่ใช่เหรอ ผีผีชบา ผีหลอก ผีหลอก พวกเองบอกเห็นผีนางชบางั้นเหรอ พวกเองพากันไปกินเหล้าเมาจนตาลายเห็นพงเห็นผีกันไปเองหรือเปล่าวะ โธ่พ่อฉันเห็นกันทั้งสามคนเลยอ่ะฉันยังได้คุยกับมันอยู่เลยน่ากลัวชะมัดอ่ะ อืม ถ้าเป็นอย่างที่พวกเองพูดมา นี่ก็แสดงว่าผีตายโหงนางชบามันต้องเฮี้ยนแน่ๆเลย โอ้ยวันนี้ปลามันหายไปไหนกันหมดหายากจริงๆเลย
ลุงลุงหาปลาเหรอจ๊ะ ได้ปลาเยอะไหม
วันนี้หาไม่ค่อยได้หรอกจ้าหนู ปลาไม่ค่อยมีมาให้จับกันเลยอ่ะ
ให้หนูช่วยหาไหมจ๊ะ แถวนี้น่ะหนูรู้จักดี
จริงเหรอจ๊ะงั้นก็ขึ้นเรือมาเลยนะจ๊ะ
ไปกันเลยจ้าลุง พ่อค้ามีอะไรขายบ้างจ๊ะ
มีหลายอย่างเลยจ้า
อยากได้ยาสระผม ไม่ได้สระผมมาหลายวันแล้ว
ได้เลยจ้า ว่าแต่ทำไมน้องมานั่งอยู่คนเดียวในที่มืดๆอย่างนี้นะจ๊ะ ในป่าแบบนี้ไม่กลัวผีเลยจ๊ะ
ไม่กลัวหรอกจ้า บ้านหนูอยู่ข้างบนนู้น ดึกมากแล้ว หนูขึ้นบ้านก่อนนะจ๊ะ พายเรือดีๆนะจ๊ะพ่อค้า
ข่าวผีชบาหลอกหลอนชาวบ้านก็ดังไปทั่วทำให้ชาวบ้านหวาดกลัวตกค่ำไม่มีใครกล้าออกจากบ้าน คืนหนึ่งที่บ้านของชบา นั่นชบาลูกแม่ใช่ไหม ชบาเอ้ยแม่อยากให้ลูกไปสู่ที่ชอบที่ชอบเถอะนะอย่ามาเที่ยวหลอกหลอนชาวบ้านเลยมันเป็นบาปเป็นกรรม แม่จะหมั่นทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้นะลูกนะ แล้วก็อโหสิกรรมให้แม่ด้วยนะลูก หลังจากที่แม่พูดจบผีชบาก็ได้หายตัวไปและหลังจากนั้นก็ไม่มีใครได้เห็นผีชบาอีกเลยเหลือไว้แต่ตำนานผีชบาแห่งคุ้งตะเคียน ขอได้รับความขอบคุณจากหลอนไทยแลนด์ พบกันใหม่ใน อี พี ต่อไปครับ